สวัสดีครับพี่น้องทางฝั่งลาวบอบโอนกัมพูเชียแล้วก็ต่างๆประเทศนำด้วยครับผม <laughs> พบกับป้าหมีกินแซ่บช่องป้าหมี Channel นะครับผมนี่เลย ต้มขาหมูครับผม <laughs> โหถ้วยเป็นลำบะเทิมเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับลุยเลย <laughs> โอ้มีแจวปลาแดกน้ำนี่ครับผม ข้าวเจ้านะครับโอเค ลุยเลยนะครับผม เดี๋ยวข้าวเจ้าก่อนนะครับ สุดยอดแซ่บ โอเคเลย <laughs> นี่เลยนะครับผม เนื้อนุ่มดีครับอันนี้ไอ้ ต้มข่า ต้มจนเปื่อยเลยนะครับผม เนื้อมันจะหลุดออกจาก นี่มันเลยกระดูกกลางมันกระดูก <laughs> ใส่ใบมะกรูด มะขามเป ใบมะกรูดหอม อื้อหือฮ้อนพึ่งยุกจากหม้อเลยอะครับผม <laughs> มีพริกนำนะครับ ต้องฮ้อนต้องแซ่บครับผม <laughs> មកបងប្អូនไอ้สงอជើងជ្រូកបាទអស់ទាស់ហ្មងបាទ Okay, so my friend, come to eat together. This one, the legs of the pigs was like the we have to cooking and we have to keep a lot of the this one, the Thai language they call the tom yum. That's very good to eating.
หอนสุดๆเลยครับผม <laughs> มะเขือมัน เขาเรียกอะไรครับ มันเปื่อยหมดเลยครับ <laughs> แซ่บ ช่วงเล็บ <laughs> <laughs> หมดแล้วครับผม โอ้โห นี่เลยนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ